ร่วมงานกับพี่นกจริยาครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย
พูดให้ดูดีหน่อย
แม่หยิกหนูแล้วมีปรึกษาไหมความรักมือใหม่กับความรักรุ่นเก่าอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมที่ไปเกาหลีอะหิมะเนี่ยเป็นน้ำตาล
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes สำหรับสายรักสุขภาพแบบกล้องนะคะ อยากจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ย โอ้โห New Isuzu D-Max Magic Eye Highlander เนี่ยเขามาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone สามารถควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะคะ ดีไซน์ปุ่มควบคุมนี่ก็แบบ piano touch หรูหรามีระดับนะคะ พร้อมระบบกรองอากาศห้องโดยสาร สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ระดับถึง PM 2.5 กันเลยทีเดียวค่ะ
พี่ก้องถามจริง ๆ นะ นัดหนูมาที่ตึกช่อง3ทำไมคะวันเนี้ย
ก็วันนี้เนี่ยนางเอกกับพระเอกของใต้เงาตะวันเข้ามาที่นี่ใช่ไหม พี่จะมาหาน้องโบเมลดา มาถามเรื่องความรักเขากับอาเล็กธีรเดชไงจ๊ะ
อุ้ย ดีเหมือนกันหนูจะได้ถามหมากว่าเฮ้ยงานแต่งอะไปถึงไหนแล้วแบบว่าคู่หมั้นปีแรกหรือปีสุดท้ายเป็นยังไง
นี่อยากรู้นักนะชอบไปเผื่อเขานัก อีกคนนึงจ้ะ
ใครคะ
พี่จะมาหาพี่นกจริยากับพี่ตู่นันทิดา
ไม่ใช่ภพธรเขารออยู่แล้วแต่เขาอยู่ตรงนั้นแล้ว
ไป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 
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคนมีความรักทั้งสองคน
ฉันแบบว่าเบื่อมากเลยพอจะมาสัมภาษณ์ทั้งหมากทั้งโบ
ทำไมอะคะ
ทำไม
ก็มีคนรักทั้งคู่แล้วเห็นบอกว่า
จะแต่งงาน
แต่งงาน
ใช่
ไว้สองแห่งเลย
ใช่ครับ
สองที่ในปีนี้
บอกตรงนี้ว่า
เดี๋ยวก่อนที่แรกไหมเนี่ย
ฮะ
บอกที่แรกปะเนี่ย
ก็จริงๆเกริ่นๆไว้แต่เป็นทางการอ่ะคือที่นี่แบบใช่ก็คือต้องบอกเลยว่าจัด2งาน
สองงาน
คือในประเทศหนึ่งแล้วก็ต่างประเทศหนึ่ง
บ้านคุณคิม
เราขออุบไว้ก่อน
โอเคโอเค
แต่จะบอกว่านั่นคือที่ในฝันของเขาที่เขาอยากไป
นี่คุณตามใจเขาเลยใช่ไหม
ต้องตามใจเขาเลย เอาใจเขาให้ถึงที่สุด
พอชีวิตหลังจากนี้เราจะได้มีความสุข
ใช่ Happy Wife Happy Life
บอกว่ารายการใหม่
มีคนแอบเมาส์มา
นี่ไง
ที่ไปเกาหลีอะหิมะเนี่ยไม่ใช่แบบน้ำแข็งที่ตกนะ
เป็นไร
เป็นน้ำตาล
โอ้โหเขาบอกว่าในทริปที่ไปเกาหลีกับแก๊งคนดีที่ไหนอะคู่คุณอะหวานที่สุด
ทุกคนอะมีสิทธิ์พูดก่อนก็โยนมาให้น้องหมดเลยเขาก็จะแบบโบยให้น้องไงแล้วน้องก็ต้องแบบอ๋อโอเคอ๋อใช่ใช่ค่ะรับไป
อ่า
เห็นพี่หมากกับคิมเขาจะถึงวันที่แบบวันที่พิเศษสุดในชีวิตของเขา คุณอยากมีบ้างไหม
เฮ้ยยา
ก็อยากมีมันก็อยากมีอยู่แล้วผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงานถูกต้องไหม
เล็ก กดดัน <laughs> กดดัน
คุณเล็กเขาพร้อมนะฉันเคยไปฟังเขาสัมภาษณ์
ความเฮ้ยจริงป่ะ
เขา
เขาถึงวัย
เอาด
เคยีพูดว่าเขาพร้อมจะแต่งงานแล้วแต่เหมือนโบกำลังสนุกกับการ
แล้วถึงวัยแล้ว
อย่าพึ่งเลยโบ
ทำงานคนไม่พร้อมคือโบ
ไม่คือโบยัง 25 26ออกมาก็ยังเด็กอยู่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังมีแรงทำงาน่ไปก่อน
ใช ใช่
อิจฉาไหมคุณหมาเขาตามใจคิมตลอด
ชอบตรงที่เขาเก็บรายละเอียดอะแหวนเอยอะไรเงี้ยแบบมาเป็นจี้ได้อะไรเงี้ยเม็ดเท่าแบบตุ๊กตาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อะไรนะ
หรอ
มันน่าอิจฉา
อันนี้พูดรู้เรื่องหมดเลยเหรอ
รู้เรื่องหมด
ฉันยังไม่รู้
รู้เรื่องหมดเลยเออรู้เรื่อง
เลย
รู้เรื่อง
หมดเลย
รู้เรื่องหมดเลยเพราะว่าเราอยู่กองเราจะแบบถามต่อเพราะเราอยากจะให้เขาแบบ
หมดเลย
ลงเอยกันสักทีอะไรเงี้ย
แล้วมีปรึกษาไหมพี่ปรึกษาน้องน้องปรึกษาพี่ความรักมือใหม่กับความรักรุ่นเก่าอย่างเงี้ย
ไม่เชิงปรึกษาหรอกเราก็แบบถามว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
เอ
ว่าแบบ
เออ
อ
คือคนที่เขาตัดสินใจตกลงปรงเอยกันมันยังไงแล้วแบบคบกันนานขนาดนี้แบบทำยังไงถึงรักษาความสัมพันธ์ได้นานอะไรเงี้ย
คุณมากี่ปีนะ
เนี่ยครับ
กับคิมอ่ะ
เนี่ย10 ปีแล้ว
10 ปีเหรอ
10 ปี <laughs> 10 ปี
ถึงต้องถามอ่ะ
โอ้คุณนี่เป็นคนมั่นคงแน่วแน่เลย10 ปีเนี่ย
อืม
พูดใน part ของผู้หญิงอะที่อยู่ในกองด้วยกันอะเขาโอเคมากเลยนะ
เออ ยังไงยังไง
เขาแบบเขาให้เกียรติแฟนเขามากเลยนะแบบเอะอะก็จะแบบดีดีแบบน้องเขาอย่างนี้น้องเขาอย่างนี้อะไรเงี้ยใช
จ้ะ จ้ะ
เขาเล่น่ตาบฟ้ามีตะวันกับพี่เขาก็มาถึงทำงานเขาไม่มีการแบบมาพวกไม่มีเลย
คือจริงๆการที่แบบว่าหมากมั่นคงหรืออะไรคิมเองก็ปฏิบัติกับเขาที่มันแบบว่าศีลเสมอกันด้วยใช่ไหม
น่ารัก
คุณเป็นคนที่เลือกแต่ของดีๆที่สุดให้กับคนที่คุณรัก
อ้าวก็ใช่ก็ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นคนเลือกให้ตามใจแสดงว่าเขาต้องคิดแล้วว่าดีที่สุดสำหรับคนที่เขารัก
อืม
ใช่ถ้าคนที่เขารักมีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้ว น้องคนนี้ไปปรึกษาเราบ้างไหมแบบในฐานะที่คุณก็น่าจะรู้จักอเล็กมาก่อนอะไรเงี้ย
พอดีพอดีพอดี
ฮะก็มีปรึกษาบ้าง
ยังไงอะเอาใจยากจังเลยอะเล็กอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมเฮ้ยขับแบบนี้แซวว่าเรื่องจริง
ต้องมีแน่เลยโบ
ก็มีนิดหน่อยผมว่าคน
คนใหม่ๆมาเจอกันน่ะ
สองคนเออสองคนสองคนมันก็ต้องปรับเข้าหากันบางทีก็บอกให้เออก็ไปเข้าใจมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ถามพี่ก็ได้พี่เข้าใจผู้ชายเยอะ
อ๋อ
หรือ นี่เข้าใจแล้วนะ
นอกจากเข้าใจผู้ชายให้เยอะด้วย
ให้
ให้เยอะด้วย
ให้ผู้ชาย
ให้
มาถามเรื่องงานดีกว่าทั้งสองคนนี้ร่วมงานกันเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ในละครเรื่อง
ใต้เงาตะวันครับ
เป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานกันครั้งแรก
เราดีใจตั้งแต่ได้เขาเรียกว่ารู้ว่าจะได้ร่วมงานกับโบแล้วเราก็อยากจะร่วมงานกับคนที่เขาเรียกว่ามีวินัยดูแลตัวเองมี
อืม
เขาเรียกว่ามาแรงอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตลอดเวลาถ้าเดิม
อ่ะแล้วคุณอ่ะพอคุณรู้คุณต้องเล่นกับหมากอ่ะเรื่องแรกคุณณเดชน์เรื่องสองคุณหมาก
เออ
เป็นยังไง
โบตอนโบก็ถามพี่แบร์นะพี่หมากโอเคไหมแบบเป็นไงเขาบอกว่าน่ารัก
มันตอบว่าอะไร
มันน่ารักนิสัย
อืม
อ่า
ดี ดีดีมันก็เหมือนพี่แหละ
อืม
อ่ามีให้คำ
เออ
เออ
แนะนำอะไรบ้างไหมแบบในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออมีไหม
ไม่เขาปฏิบัติตัวดีอยู่แล้วเขาทำถูกไปถูกทุกอย่างอยู่แล้วไง
อ
สาธุ
เออเราก็ไม่รู้จะบอกอะไร
ืม
อ๋ออาจจะมีบอกว่าให้เป็นผู้หญิงมากขึ้น
เออ
เขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายอะที่เวลาอยู่ด้วยแล้วแบบสามารถแบบเฮ้ย
เออตบหัวเลย
อะไรอย่างเงี้ย ได้เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ด้วยนิสัยเขาเป็นคนแบบจริงใจอ่ะเขาเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่มี
เอาไว้
คำเมาส์ของพี่นกจริยาผู้จัดมาให้ฟัง
ยังไงคะแม่
เขาพูดถึงสองคนไปฟังกันไหม
ว่า เฮ้ยว่า ฟัง
เอาฟังไปหมากกับโบเป็นไงบ้างพี่นก
จริงๆแล้วน้องเพิ่งมาเจอกันเรื่องแรกในเรื่องนี้มันก็เป็นภาพใหม่ที่เกิดขึ้นนะเพราะว่า ล่าสุดเขาจะเป็นแบบบทสาวห้าวใช่ไหมตัวจริงเขาก็จะห้าวโบมันเป็นคนที่แบบนึกอยากจะเล่นอะไรก็เล่นต้องบอกโบเดี๋ยวคุณแม่หยิกนะมันเหมือนเด็กผู้ชายอะแล้ว
อืม
อืม
ก็พอแบบกับหมากเนี่ยหมากเขา เป็นคนทำงานด้วยง่ายอ่ะเขาปรับตัวเขาอ่านบททำการบ้านมาดีหมดเลย
โอ้
ตรงนี้ไม่
อืม
อืม
เป็นปัญหาเลย
แล้วคุณแล้วพี่นกเป็นไงผู้จัดนกเป็นผู้จัดยังไงบ้าง
ใจดีมากน่ารักมาก
โหจะดีมากจะดีเกิน
ยังไงคะ
ก็โอ้โห
ใจดี ให้ทุกอย่างอยากได้อะไรขอเลย
อย่าง
ของงดถ่าย
ไม่ได้นะไม่ได้สินะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
คิวไหนถ้าบอกว่าเหนื่อยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเหนื่อยปุ๊บ
ไม่ลูกก็บอกเหนื่อย
พักไหมลูกอะไรเงี้ย
ใช่พักพักแม่พักพัก
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ได้ลูก
พักไม่ได้ลูก
เขาบอกเขาชมพี่หมากพี่หมากน่ารักมากเลย
ใช่
อุ้ยขอบคุณครับ
คุณเป็นไง
เขา
จริงเหรอ
บ้าง
เวลาผมอยู่ที่ไหนสบายใจเราก็ให้ความสบายใจกับคนอื่นนะนึกออกไหม
เอ อจริงเขาบอกว่าคุณน่ะเข้ากับคนได้
จริงๆ
เรา
ง่ายอะไรเงี้ย
ง่าย
ก็เต็มที่เราก็นะทำกัน
ใช่
ขอหน่อยนะผู้จัดกับพี่ชูร่วมกันนะของกองที่เคยทำกับเขาเขามาก่อนเวลา
บ้าน
นั่งกินข้าวกับคนชาวบ้านในห้อง
โอ้โห
ในกองอันนี้ไม่ได้พูดเสริญนะเรื่อง
อืม
ครับครับ
จริง แล้วก็เสร็จก่อนก็นั่งพักผ่อนดูเลยยังไม่รีบไม่ใช่บอกกูรีบกลับไปอีเวนต์ต่อไม่รีบไม่มี
ป้าผมดูเวลาผิดผมก็เลยไปก่อน
อ้าวอุตส่าห์พูดเสริญจะดี
ล้อเล่น
โธ
เลย
ล้อเล่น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 
อะไรเนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเองนะครับพี่ก้องครับ
28 มีนาคมถึง 3 เมษายนมีเพียงแค่ 7 วันนะคะนี่คือร้าน109ข้าวขัวแกงใต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในร้านมีเครื่องแกงไข่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณเจิ้นลองชิมดู
ได้เลยฮะ ตัวน้ำซุปนะฮะหรือว่าน้ำแกงเนี่ยชิมรู้เลยว่าเป็นแกงใต้รสชาติจัดจ้านนะฮะ
นี่
คุณผู้ชมครับอร่อยมากจริง
ก็คือ แกงคั่วหอยขมนะคะของร้านนี้เลยค่ะ109ข้าวคั่วแกงใต้ขอบคุณป่านะคะ
ขอบคุณป่ามากเลยครับ
ข้าวเหนียวมูลบ้านผู้มีอะไรนะครับคุณป้ายมาเลยคุณป้ายมาเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็จะมีเป็นข้าวเหนียวมูนสมุนไพรนะคะใช้สีจากธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็
อ๋ อ โอ้
กะทิจะใช้กะทิจากสุราษฎร์นะคะ
ครับ
เป็นไงคะ
หวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าปลาแห้งนะครับ
เป็นไงคะ
กลิ่นหอมของปลาแน่นมากเลยพี่ก้อง หน้ากระฉีกนะครับ
เป็นไงคะ
นี่อร่อยมาก
อันนี้60 บาทนะคะขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ร้านป้าขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ ขนมเบื้องของเราจะแป้งบางกรอบ ด้านนี้จะเป็นขนมเบื้อง DIY ค่ะเก็บใส่ตู้เย็นได้
ครับ
7 วันค่ะ
ครับอันนี้เป็นขนมเบื้องแบบโบราณเลยนะฮะแป้งกรอบมากหอมมากแล้วก็ไส้แน่นมากจริง
ประวัติยาวนานกว่า30 ปีแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวผมมากินแบบไส้ปกติดีกว่าฮะกับฝอยทองครับพี่ก้อง
เป็นไงคะ
คือตัวแป้งกรอบมากจริงพี่ก้องแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะครับคือแบบสามารถทานได้แบบเพลินๆเลยครับ
ป้าแตงขนมเบื้องมอเกษตรนะคะขอบคุณป้าแตงมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมาเจอกันในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะอิ่มหนำสำราญ 28 มีนาคมถึง 3 เมษายนนะคะเซ็นทรัลปิ่นเกล้าบางส่วนจะไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ
อย่าลืมมาเที่ยวงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญกันเยอะๆนะครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hell's Blue Boy
นี่วันนี้อยู่กับพี่ตู
ใช่
หนึ่งในพระเอกนำของเรื่องแล้วก็พี่
ครับ
ค่ะ
นกจริยาผู้จัดนะค
ใช่
ครับผม
ะ
แล้ว
ครับผม
พี่ตู่ยังหล่อเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกินไป
ตัวหอมมากครับเฉพาะตัวหอม
เอ
จริงเหรอ
เป็
้
ครับ
นนักร้องที่ก้องสัมภาษณ์ทุกคนมากคนนี้เป็นคนตัวหอมที่สุดที่ก้องเคยสัมภาษณ์มา
ย
พี่ตู่รับบทในเรื่องเป็นอะไรคะ
ชื่อการครับ
ชื่อการเห็นบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแบบหลักของเรื่องเลยด้วย
จ้ะ
เล่นเป็นพี่ชายของหมากปริญเป็นลูกของ character ของพี่นกฉัตรชัยครับในเรื่องเนี้มันจะมี2
พี่นกชัดชัย
character
ค่ะ
ที่แตกต่างกันพี่ชายน้องชายเนี่ยพี่ชายจะค่อนข้างอยู่ในกรอบอยู่ในโอวาทของคุณพ่อส่วนน้องชายเขาก็จะค่อนข้างจะแบบ
ค่ะ
ใช้ชีวิตนอกกรอบมีอิสระในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราจะเป็นแบบคนแบบเข้มๆหน่อย
เข้ม
เป็นคนที่รับผิดชอบทุกอย่าง
ยาก
ตรงกับชีวิตจริงไหมคะเข้มๆ
รับผิดชอบไหมเหรอ
เป็นคน
ไม่ใช่มาเป็นคนที่แบบ
มีความรับผิดชอบไหม
อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
ไม่ค่อยครับจริงๆผมใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ในกรอบขนาดนั้นผมค่อนข้างอิสระ
อิสระ พี่นกเขาบอกกว่าจะหาตัวที่มาสวมบทการได้นี่
จ๋า การ
หามาเยอะมากเลยกี่คนพี่นก
เราพยายามที่จะหาคนที่มาเป็นพี่หมากปริญ
ค่ะ
หนึ่งต้องหล่อสองต้องเล่นเก่ง
ค่ะ
สามต้อง match อะมาเป็น match มันเป็นครอบครัวแล้วเรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายต้องเล่น หลาย character ในตัวเองนะคะจนกระทั่งสุดท้ายเราแบบมีความรู้สึกว่าต้องคนเนี้ย
อืมอืม
ก็เลยลองคุยกับน้อง
อะไรแววอะไรที่แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องเป็นพี่ตู่เลยอ่ะมันแบบโดดออกมาค่ะ
ใช่ใช่
พี่ว่ามีความท้าทายหลายอย่างนะคะโอเคภาพนักร้อง
ครับ
ในตัวของพี่ตู่เนี่ยเขาก็มีชัดเจนแต่ว่าเราเคยเห็นภาพความเป็นนักแสดงของเขาซึ่งมีความน่าสนใจมันจะมีเคมีอ่ะเหมือนแบบพระนางก็จะมีเคมีใช่ไหมคะแต่คู่พี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
น้องก็จะมีเคมี
น่ารัก
มันดูลงล็อกกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วพี่ตู่ความยากง่ายของการเป็น character ที่เขาวางมาว่าแบบต้องเป็นเราอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
มันเป็นบทที่มันไม่ได้ง่ายแล้วก็เป็นบทที่เขาค่อนข้างคาดหวัง
ค่ะ
ทำให้รู้สึกกดดันนิดนึงเหมือนกัน
ร่วมงานกับพี่นกจริยาครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกครับร่วมงานพี่นกครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างผู้จัดคนนี้ในเผาหน่อย
เผาเหรอไม่มีอะไรให้เผา
บ้า
เอาเรื่องความน่ารักความน่ารัก
เลยอ่ะ
อ่ะ
มีแต่ความน่ารักล้วนๆเลย
เหรอครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
แล้วก็ครั้งสุดท้าย
และไม่
อ๋ออยากเล่น
ต้องถามเขาสิ
ขอโทษแทนบูมด้วยค่ะทุกคน
เขาเป็นผู้จัดเราต้องถามเขาว่าเขาจะให้เรามาเล่นอีกหรือเปล่า
เขาดูแลกองเขาดูแลคุณดีไหมเขาเป็นยังไงบ้าง
ยินดีเล่นมากเลยครับดูแลดีมากดูแลดีมากครับ
ดูแลดีมากแบบให้น้องๆดูแลตัวเอง <laughs> คือจริงๆแล้วในกองมันจะมีการคุยกันเยอะมากจะแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วมาแชร์กันว่าแล้วเราจะหาตัวละครตัวนี้ในแบบที่แต่ละคนเป็นอ่ะแล้วมันก็เกิดความคลิกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกับพี่โอ๊ตเพื่อนพี่อ่ะพี่โอ๊ตวรุษพุ่งกลับเป็นไงบ้าง
เด็กปั้นพี่ก้องเขานะ
พี่
อุ้ยเด็กปั้นพี่ชูแบบนั้น
จริงเหรอครับ อ๋ออะไรเลย
พี่ไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันเท่าไหร่
พี่โอ๊ตดีครับพี่โอ๊ตก็เป็นผู้กำกับที่ใจเย็นผมว่าในความที่พี่โอ๊ตเป็นนักแสดงมันทำให้เขาสามารถที่จะเข้าใจสื่อสารแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของพวกเราเวลาที่เราอยู่ในฉากนั้นนะ
มีสิ่งเลวร้ายเกี่ยวกับผู้กำกับบ้างไหม
มีไม่มีครับ
มีไหม
เขามีความเป็นเหมือนหัวโจกคนโตของกองพอสมควร
หัวหน้าแก๊งใช่ไหมคะ
พี่โอ๊ตใช่เพราะว่าเขาคุยกับน้องๆรู้เรื่องอ่ะเขาแบบอยู่ในแก๊งวัยรุ่น
ความเข้มข้นของละครเรื่องนี้ค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องใต้เงาตะวันเนี่ยมันเป็นละครครอบครัวที่มีธุรกิจใหญ่ระดับแบบหมื่นล้านพันล้านเงี้ยและในความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ทำธุรกิจแบบนี้มันก็จะมีความเป็นพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะทำให้มันแบบมันซ้อนกันอะเรื่องอำนาจเชิงความสัมพันธ์อะไรใดๆมันก็จะมีเรื่องราวที่จะต้องแข่งเดิมพันกันหรือชิงดีชิงเด่นอะไรเงี้ย
เพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานด้วย
ค่ะแล้วมันก็จะมีความรักเข้ามาด้วย
สำหรับพี่ตู่คิดว่าละครใต้เงาตะวันเนี่ยอะไรที่แบบทำให้คนดูต้องแบบติดตามค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีความหลากหลายในเรื่องนี้ครับในละครเรื่องนี้มันน่าติดตามแน่นอนเพราะมันมีเรื่องของครอบครัวที่ dysfunctional เพราะธุรกิจเพราะการแข่งแย่งกันมันมีเรื่องของความรักโรแมนติก
มันซับซ้อน
ผมว่ามันมีเรื่องที่ซับซ้อนอยู่ในนี้และน่าติดตาม
แล้วสำหรับพี่นกล่ะคะในฐานะทั้งผู้จัดเอ่ยตัดต่อเอ่ย
ตัดต่อด้วยเหรอครับ
ตัดต่อด้วยเขาเข้าไปตัด
ทำไมถึงพี่นกถึงตัดต่อเองอ่ะ
เป็นคนที่ชอบดูงานในห้องตัดต่อคือดูงานจากหน้างานเสร็จแล้วเราก็จะแบบมีอยู่ในใจแล้วว่าอ๋อเดี๋ยวไอ้นี่อาจจะไปเสริมไอ้โน้นไอ้นี่แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่มีภาพในหัว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คนดูเนี่ยต้องติดตามเรื่องนี้คะ
ปมของเรื่องปมของความสัมพันธ์ที่มันจะต้องค่อยๆคลี่คลายกันไปหรือมันอาจจะต้องถูกแบบ
ชั
วเลยว่า
ตัดทิ้ง
มันจะเป็นยังไงไม่ใช่ตัดทิ้ง
ต้องติดตามดู
แล้วละครใต้เงาตะวันที่เนี่ยเรามาพูดคุยกันวันนี้จะ on air ให้คนดูได้ดูเมื่อไหร่คะ
วันที่ 29 มีนาคมครับ
พุธพฤหัส
วันพุธพฤหัสใช่ใช่เวลา 20:00 น
ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะคะใต้เงาตะวันนะวันที่ 29 มีนานะคะพุธพฤหัส
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยครับ
น่าดูจังเลยพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลือดเจ้าพระยาต่อ
จันทร์อังคารก็
หมอหลวง
หมอหลวง
แต่แล้วพวกเรา
เจ้าพระยา
ตาย
เรื่องไม่ถูกต้องดูทุกวัน
เรตติ้งยกทั้งล็อต ขอได้ 4-5 ทั้งล็อต
Yes
แล้วพี่โอ๊ตล่ะทำงานกับพี่โอ๊ตล่ะ
โหนี่ก็ใจดีใจเย็น
กองนี้ไม่มีใครดุเลยเหรอ
เลยอะ
อะไรวะ
ใจเย็นมากอะ
เลยเหรอ
น้องไม่ดุเลย
เพื่อนพี่ทำตัวน่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียดเลย
ฝีมือดีไหม
ดีมาก
อ๋อมันเขาแล้วบอกเขาบอกพี่โอ๊ตเป็นหัวโจกในการนำทีมพวกผู้ชายที่แบบปาร์ตี้กันจริงไหม
ไม่ขนาดนั้นเราปรึกษาเรื่องงานดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะถ่ายอะไรบ้างอะไรเงี้ย
นี่มาเลยมีคำเมาส์จากพี่โอ๊ตวรวุฒิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ พี่โอ๊ตถามพี่โอ๊ตหน่อยดีกว่าว่านักแสดงสองคนนี้ คุณหมากและคุณโบการร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ชื่นใจชื่นใจมากได้ดั่งใจที่อยากได้ทุกอย่างเลย ทั้งโบทั้งหมากเลย
เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นหัวโจกในการนำเที่ยวจริงไหมคุณโอ๊ต
โอ้คุณก็พูดไปเรื่อยคุณปิยะคุณก็รู้จักผมดีว่าผมตั้งใจทำงานแค่ไหน
โอ้เนี่ย
เขาบอกว่าคุณนะคุณโบบอกคุณนั่งหลับตอนเวลากำกับจริงไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่เคยไม่มี
คุณเมาส์เนี่ยโบกับหมากเล่นละครเป็นยังไงบ้างเคมีเข้ากันไหม
เคมีเข้ากันมากได้ดั่งใจจริง ๆ อันนี้พูดตรงๆเลยนะอะไรที่มันแบบว่าเข้ากันได้ดีโดยเฉพาะเคมีเข้าเวลาเขาอยู่ร่วมกันสองคนเนี่ยมันเจ๋งมากเลย แล้วก็ดีใจมากเลยอ่ะที่แบบว่าพี่ได้ทำงานร่วมกันกับพี่หมากพี่โบ ตอนนี้ผมอยู่ราชบุรีผมกำลังถ่ายละครอยู่
ตอนนู้นก็ปั้นโอ่งอยู่ โอเค บ๊ายบาย คุณโอ๊ตเจอกัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นอกจากพี่โอแล้วพี่ตู่เขายังบอกอีกนะ คุณยังเป็นคนที่ชวนเขาเนี่ยไปเสียคนด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ
เขาบอกว่า ชวนปรึกษากันที่คือคุยกันนั่งคุยเรื่องงาน
จริงๆเราเล่นเป็นพี่น้องที่ต้องสนิทกันมากๆไงผมเคยแบบบทมันยาวมากที่พรุ่งนี้ต้องถ่ายอะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดกันผมก็เรียกพี่ตู่ครับขออนุญาตเรามานั่งต่อบทกันไหมผมไปที่ห้องพี่ได้ไหม
ทิ้งนางเอกที่บทยาวเหมือนกันให้นั่งอ่านอยู่คนเดียวในห้อง
เราก็ไม่กล้าชวนบ้าเปล่าเราก็
เป็นผู้หญิงเขาจะชวนไปนั่งอ่านในห้องผู้ชายมันก็ไม่น่าเกลียด
อ่านข้างนอกก็ได้ไง
ยุงกัดยุงกัด
ไปฟังพี่ตู่เขามา confirm แล้วว่าคุณเป็นคนยังไงไปฟัง
พี่ตู่
ผมรู้สึกว่าโตมาไม่ปกติอะครับ <laughs> มีความแบบว่า boy มาก ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่ารักดีนะมันน่ารักดี
ทำให้ช่องว่างระหว่างความเป็นผู้ชายกับผู้หญิงมันลดน้อยลง
ใช่เราไม่ต้องมาคอยเอ๊ะน้องเขาจะเขินเราหรือเปล่ากลายเป็นเราเขินน้องบางทีอะไร
คือน้องอาจจะแบบอุ้ยจริงนี้เล่นกับพี่เลยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วกับพี่หมากอะพี่ตู่กับพี่หมากอะ
พอเข้าฉากก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นน้องชายจริงๆการแสดงกับหมากเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ยากในบทเนี้ยที่จะต้องมาเล่นกันเป็นพี่น้องแต่มีชวนไปก็ไปสังสรรค์บ้างเจอกันเพื่อ
สร้างความสนิทสนมเพื่อสังสรรค์ล้วนๆไม่มีอะไรเลย
ไม่เกี่ยวกับละคร
ไม่เกี่ยวกับว่าละลายพฤติกรรมละคร
พูดให้ดูดีหน่อย
โอเคนี่แม่หญิงหนูแล้ว
ผมว่าส่วนหนึ่งมันมีส่วนว่าเราอยากมา hang out กันเพื่อที่เราจะได้ละลายพฤติกรรมกันด้วย คนเราถ้ามันไม่คลิกกันมัน
ก็กินข้าวด้วยกันไม่อร่อย
ใช่ใช่เหมือน
อ่ะถามหน่อยบทบาทในละครทั้งสองท่านเอาคุณโบก่อนเลยคุณโบ
ก็ในเรื่องชื่อลีน่านะคะ character ก็จะเป็นแบบว่าน่ารักสดใสเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเนี่ยสิ่งที่ฉันรู้สึกมันคือสิ่งที่ถูกต้องแน่นอน
ครับ
อ่ะของคุณมาล่ะคะ
ครับผมแล้วผมเป็นกรครับผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขวางโลกชอบหาเรื่องคนนู้นคนนี้ชอบเป็นแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดแล้วก็ถูกเลี้ยงมา รู้สึกว่าคุณพ่อไม่รัก เราก็เลยกลายเป็นเด็กมีปัญหาหน่อยๆ
มีปมมีปม
ความยากง่ายคือจริงๆเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบก็ค่อนข้าง challenge ของเราสองคน เพราะว่าจะได้เห็นหมากในอีก feel หนึ่งของละครเรื่องที่ผ่านมาของหมากด้วย
ครับผมว่ามันเอาสำหรับผมนะมันไม่ยากมันง่ายด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ต้อง keep อะไรไงเราคิดอะไรปุ๊บอะเราทำเลย
แล้วส่วนโบล่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวพี่กลับมา พี่ขอไปหาเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
คุณก้องผมเนี่ยติดตามผลงานพี่คิมมาตั้งแต่เด็กนะจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่คิมเลยนะคือพี่คิมก็เป็นไอดอลแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยฝีมือมีค่ากว่าหน้าตา
ฝีมือมีค่ากว่าหน้าตาแหมขอกราบขอบพระคุณไว้ก่อน ฝีมือมีค่ากว่าหน้าตาแต่ผิวหน้าก็สำคัญ เพราะว่า 56 แล้ว ปีนี้พี่อ่ะหน้าผิวหน้าพี่อ่ะดีกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเลย เพราะว่าเรามันเป็นนักร้องใช่ไหม ร้องเพลงทุกวันแต่งหน้าทุกคืน
โดนไฟโดนไฟ
โดนไฟโดนอะไรนอนดึก
เพราะว่าเวลาร้องเพลงร้องตอนกลางคืน
ใช่พอเวลาที่มันเกิดอะไรบนริ้วรอยเป็นใบหน้าของเราเนี่ยอะดูตีนกาใต้ตาหน้าผากล่องแก้มหรือร่องน้ำหมากเงี้ยปากมันคว่ำนะแล้วผิวคนจีนอ่ะพอมันเกิดริ้วรอยอะไรขึ้นมันชัดกว่าคนอื่นๆจนวันหนึ่งนะพี่ก้องหนูไปเจอเพื่อนนอกวงการหน้านางอะเต่งเต่งใสๆหนูบอกว่าอ้วนขึ้นป่ะเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้อ้วนขึ้นไม่อ้วนขึ้นเลยผิวหน้าดีขนาดนี้ใช้อะไรบอกฉันมาเลยเขาก็คว้ามาเขาบอกว่าเนี่ยครีมกระปุกแดงเนี่ยไตลาไตลาที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไปหามาเลยตัวนี้เลยช่วงแรกที่ใช้เนี่ยนะไอ้ที่เขาบอกว่าเฮ้ยหน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ยเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองถามตัวเองว่าทำไมฉันเพิ่งได้ใช้ฉันไปทำอะไรอยู่เพราะอะไรเราเป็นคนรู้มากเราอยู่ในวงการนี้ของในทีวีมาขายในทีวีใช้จริงเปล่าเขาจ้างมาพูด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 แต่พอมาใช้ตัวเนี้ยของเขาดีจริงๆเราเปลี่ยนใจเลยว่าเฮ้ยแบบความคิดเรามันเปลี่ยนไปเลยนะเพราะว่าของเขาดีจริงๆอันนี้นะใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะคุณคะไอ้ริ้วรอยเล็กๆตามแบบใต้ตาตีนกาหน้าผากล่องแก้มต่างๆมันแลดูเบาลงและที่สำคัญหน้ามันก็ใสขึ้นและเราก็ไม่แพ้ด้วยวันนี้นะคะ1 ปีมี1 ครั้งนะโปร5 นาทีทอง5 นาทีไม่จำกัดสายให้แค่รายการเผือกร้อนของพี่ก้องวันนี้วันเดียวเงินมีค่อยมาจ่ายจองไว้ก่อนเพราะว่าโปรนี้มีแค่5 นาทีเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะจ๊ะโทรมาที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่า5 นาทีไม่จำกัดสายนะจ๊ะนี่จ้ะคุณจะได้ตัวนี้จ้ะนี่เลยจ้ะ หนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่ขนาดพกพาอีก3นะคะยังไม่พอจ้ะยังไม่พอแถมนี่นะจ๊ะโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวนะคะ6ชิ้นนี้ปกติ 9,800 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทใช้ได้นาน3 เดือนวันละแค่35 บาทเบาๆเองถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ3 2 1 กดมาที่1577เลยจ้ะปกติเนี่ยใครๆก็รู้นิสัยเจนนิเฟอร์คิมของไม่อร่อยไม่กินของไม่ดีไม่ใช้ไม่มาพูดให้เสียชื่อหรอกไปร้องเพลงได้ตังค์เยอะกว่าเอาอย่างนี้ก่อนลองก่อนลองเหอะลองเหอะเชื่อแม่อย่าลังเลลองก่อนแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆ
คุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะแต่โปรนี้มันเป็นโปรที่นาทีทองมากๆตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึง2 นาทีแล้วค่ะฉันขอร้องคุณ ซูเจ ขอเพิ่มได้ไหมคะนิดนึงค่ะ
ปกติเขาไม่ให้เพิ่มนะ นี่นะ เฉพาะของแถมเปล่าๆก็ครึ่งหมื่นแล้วนะ แต่สำหรับรายการพี่ก้องเนี่ยนะ โค้งสุดท้ายที่ให้ไปเลย เพิ่มให้อีก 3 นาทีไม่จำกัดสาย โทรมาที่ 1577 นะคะ 1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่า5 นาทีไม่จำกัดสายแล้วเพิ่มให้อีก 3 นาทีนะคะ ซื้อ 1 กระปุกใหญ่แถมอีก 1 กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก 3 ไม่พอค่ะ แถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกนะคะ 6 ชิ้นนี้ราคาตั้ง 9,800 บาท วันนี้คุณจ่ายแค่ 2,990 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนนะคะ พร้อมตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้น แล้วก็ของถึงมือค่อยจ่ายก็ยังได้ รีบกดมาเอาสิทธิ์ดีๆ อย่างนี้ไว้ก่อนที่ 1577
ใครใช้บ้างคะคุณเจนนิเฟอร์คิม
ทุกคนเนี่ยนะ ไม่ต้องไปถามหรอก เขาใช้จริง ใช้จริงถึงกล้าออกมาพูด หลายคนสงสัยชอบมาถามจังเลย
ค่ะ
ของสวยๆงามๆเจนนิเฟอร์คิมไม่ใช่คนสวยมาขายอะไรสวยๆงามๆฉันไม่ได้มาขายความงาม ฉันมาขายความจริงว่า ถ้าอยากสวยอยากผิวดี อยากงามๆขึ้นมาใช้ไตรลาจีน่าของเขาดีจริง ๆ วันนี้นะคะ เงินยังไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยเอานะ มีตอนไหนค่อยมาจ่ายตอนนั้น รีบกดมาจองโปรนาทีทอง ซื้อ 1 แถมไป 5 อย่างนี้ เหลือไม่กี่นาทีแล้วนะจ๊ะ โปรของเรานะคะ โทรมาที่ 1577 1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่า5 นาทีไม่จำกัดสาย ซื้อ 1 กระปุกใหญ่แถมอีก 1 กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก 3 ไม่พอค่ะ แถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกนะคะ 6 ชิ้นนี้ราคาตั้ง 9,800 บาท วันนี้คุณจ่ายแค่ 2,990 บาท โปรนาทีทองแบบนี้นะ มีให้แค่วันนี้วันเดียว เท่านั้นรายการนี้รายการเดียว เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย โทรมาที่ 1577 1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่า
เรียนเชื่อเพื่อนคนนี้นะ ของไม่ดีกินของไม่ดีนางด่าใช้ของเย็นนางด่า อันนี้เรื่องจริง ขอบคุณมากค่ะวันนี้คุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอนะคะ อ้าวกลับมาละเอามาเล่าต่อเลยเนี่ย
ส่วนโบอ่ะพี่นกเขาบอกว่าความต่างอ่ะคือจากที่เคยเห็นโบจะเล่นเป็นแบบว่าสาวห้าว
อ่า
เรื่องนี้จะเปลี่ยนไปจะเป็นยังไง
มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบไอ้นี่เจ็บบาดเจ็บ แล้วนี่ต้องตะโกนเรียกตามหาคนช่วย
ตะโกนยังไง
ตะโกนดิ
ช่วยด้วย
แล้วพี่นกบอกไง
เอาเสียงผู้หญิงหน่อยลูก ขอช่องอีกช่องเสียง
แล้วคุณเปลี่ยนยังไง
คุณกรณ์คุณกรณ์ช่วยด้วยค่ะ
อยากรู้คุณโบปรับเป็น character สาวหวานนานไหมกว่าจะปรับแบบเข้า
หนูปรับทั้งเรื่องอะ
ปรับเรื่องเหรอ
ปรับทั้งเรื่อง ปรับทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์คือแบบบางทีมัน
ไม่ได้บอกคุณถ่ายเสร็จพักก็ไปกลับมา
เราก็เป็นตัวของตัวเอง
กลับมาก็ต้องปรับใหม่
พอ5 เสียงสองปรับใหม่ คือเสียงจริงเราอ่ะมันก็แบบหวานแหละ แต่มันก็
แต่พอมันมี feeling ปุ๊บอะ
ใช่มันห้าวออกมาเลยมันชอบมันชอบ
บอกคนดูหน่อยดีกว่าว่าทำไมคนดูถึงจะต้องติดตามชมเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็จะได้เห็นเคมีใหม่ๆ ทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
สำหรับผมอยากให้ฝากติดตามบทละครเรื่องนี้ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวมันมีบทบาทที่สำคัญมากๆ แล้วก็มันครบเครื่องอ่ะมันมีทุกรสชาติในเรื่องนี้จริง ๆ แล้วก็ทุกคนรับบทรับหน้าที่ได้ดีมาก
ยังไงก็ตามนะคะฝากติดตามด้วยนอกจากติดตามละครแล้วนะคะ ติดตามเผือกร้อนตอนบ่ายได้นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 15:45 น.ค่ะ ดูทีวีกด 33
ดูมือถือกด3 plus
สวัสดีค่ะ
ๆ สวัสดีครับ
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย